กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ดนี่แหละค่ะแล้วที่เนี่ยขายถูกสวนกระแสของแพงด้วย
อ่า
จะอร่อยเด็ดแค่ไหนมาเนี่ยถ้าร้านอย่างนี้นะคุณเอ้ย
อืม
จอดรถข้างทางอุ้ยแม่ค้ายิ้มต้อนรับเลย
นะ โอ
แม่ค้าเสื้อสวยอ่ะชัน้ย่าชอบ
้ โอ <laughs>
<laughs> แต่นี่กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ด
อ๋อเราไม่ค่อย
ชากันเลย
เจอกะเพราเป็ดเนาะ
ผมมาเป็นชิ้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 นแบบนี้เลยเนาะ
ใช่อุ้ยหน้าตาดี
อ๋อ
ร้านเป็ดย่างเกลือที่โคราชค่ะปรุงกะเพราเป็ดสดใหม่จานต่อจานเลยนะ ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยเขา confirm ว่าเป็ดเนี่ยเนื้อนุ่มมาก
อืม
และเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้ง
นี่ดูความนุ่มอ่ะนี่ไอ้
เฮ้ย ได้อยู่นะ
ครับผม
นี่ และร้านนี้เขาจะผัดกะเพราแบบปรุงรสเข้มข้น
เออ
30 บาทจ้า30 บาท
30 บาทเหรอเฮ้ยถูกมากเลยนะ
ถูกมาก นี่ป้านกค่ะป้านก ป้าสุชาดาปณีตพลกลัง เจ้าของร้านพี่เสื้อแดงนี่นะคะ
ครับ
บอกว่าอย่างนี้ ที่ขายได้ในราคาย่อมเยาอ่ะ เพราะใจดีไง อยากช่วยลูกค้าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ เพราะมีฟาร์มเป็ดเป็นของตัวเอง
อ๋อ
ได้ดูดิ
เอาไปได้พอ
เมนูนี้ก็โออยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
นี่เมนูเด็ดที่อยากให้ลองก็คือเป็ดทอดกระเทียมพริกไทยด้วยนะ
อ่า
แล้วก็มีผัดเผ็ดเป็ดใส่หน่อไม้ดอง
อันน่ะ
เป็ดย่างเกลือนี่ไง
อันน่ะ
งูโอได้นะ
ได้เลย
เมนูทุกสิ่งที่พูดมานี้ น่ากินทุกสิ่งอย่าง
ครับ
ใครชอบเป็ดก็ไปอุดหนุนร้านเป็ดย่างเกลือได้เลยอยู่หลังเดอะมอลล์โคราชจำกันง่ายๆ
อืม
และเปิดขายกันตั้งแต่6 โมงเช้าแต่พี่เขาแอบกระซิบมานิดนึงนะ
ว่า
ว่าวันหนึ่งมีไม่กี่ตัวให้ย่างอ่ะต้องรีบไปหน่อยเดี๋ยวมันหมดไง้อ๋อนี่ไปดูเบอร์โทรศัพท์กันได้เลยในเพจปากท้องต้องรู้นะคะ
โอ อืม
โอ้ป้านกค่ะป้านกแต่งตัวสวยแบบนี้ต้องรีบไปอุดหนุนแล้วค่ะ
เราชอบเจ้าของร้านหน้าตายิ้มแย้มอ่ะ
เนาะ
โอ้เห็นแล้วมันชื่นใจเห็นแล้วอยากไปอุดหนุนจังเลยอ่ะ
รับแขกมาก ค่ะ
โอ้ยป้านกนะครับอยู่ที่โคราชเนาะ
ค่ะ
อ่ะอย่างที่เกริ่นไว้ให้ดูครับช่วงต้นรายการคุณผู้ชมจ๋า
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม